คือ Honda CR-V สองจุดสี่ ตัว E Minor Change ปี สองพันยี่สิบ SUV สุดหรูรถครอบครัวที่ทั้งกว้างและประหยัดและน่าใช้ที่สุด คันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสน ปลายๆเท่านั้น ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ หกแสน เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นนิดๆครับ วันนี้ผมนำมาได้เอามาให้ได้รับชมกันแล้วนะฮะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ และเป็นตัว Minor Change วันนี้จะพาพี่ดูทุกจุดเหมือนพี่พาเหมือนพาพี่มารับชมรถในบริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง ที่นี่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ เปิดใหม่นำรถเข้าใหม่มาถ่ายให้พี่ได้รับชม ไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไมล์น้อยมากๆนะฮะ และสภาพภายในสวยๆแบบนี้ ฟังก์ชันครบๆ ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าจบนะฮะ ออปชั่นจัดเต็ม ใครได้คันนี้ไปคุ้มโคตรคุ้ม ใครสนใจคันนี้นะฮะ ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะ วันนี้นะครับผมนำตัวรถ CR-V นะฮะ และนี่คือนะครับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี Minor Change ปี สองพันยี่สิบ ครับ SUV สุดหรูสายครอบครัวที่ทั้งกว้างประหยัดและน่าใช้ที่สุด คันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เลขไมล์ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท รถมือเดียวสภาพนางฟ้าพร้อมใช้ทันทีนะครับ คันนี้ CR-V เป็นรถที่อยู่ในใจหลายๆคนแน่นอนฮะ มาอย่างยาวนานด้วยนะครับ โดยเฉพาะรุ่น Minor Change คันนี้นะครับผม มีทั้งความหรู ความกว้าง และความประหยัด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ไม่มีเทอร์โบ ไม่มีไฮบริด ดูแลง่ายสุดๆเลยนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการความสบายในการใจ เอ้ย ความสบายใจในการใช้งานระยะยาวครับ แนะนำนะฮะ มีในเรื่องของส่วนทรงโอนเอวนะครับ เหลี่ยมสันคมของเขาเนี่ยออกแบบค่อนข้างที่จะได้เรื่องของความหรูหราไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากรุ่น พี พี วี ที่เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอย่าง มิว เอ็กซ์ กับ Fortuner มานะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำปี ยี่สิบ Minor Change สวยๆนะครับ กระจังหน้าเงาๆเลยฮะ โดดเด่นด้วยนะครับ ไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime นะฮะ Running Light นะครับ กันชนหน้าเนี่ยและไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ ดีไซน์ดีแบบนี้นะครับ เป็นโฉม Minor Change กระจังหน้าแบบ Piano Black นะนะครับ แบบ Piano Black พร้อมโครเมียม สีเงินนะครับ ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ล้ออัลลอยเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เป็น two-tone ปัดเงา สภาพโดยรวมครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอน จุดเชื่อมต่อแด้มก้านข้างนะฮะ แนบชิดสนิทแบบนี้ โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อไม่มีบุบนะครับ ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะฮะ ขนาด สิบแปด นิ้วและได้ยางปี สอง พันยี่สิบสี่ มาให้แล้วทั้งหมด สี่ เส้น เฉพาะยางก็ตีไปแล้วประมาณเกือบ สามหมื่น บาทนะครับ ใครอยากได้นะฮะ ออปชั่นดีๆ รถพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราขัดสีให้นิดนึงนะสำหรับตัวนี้ ใครมาถึงจัดไฟแนนซ์ภายใน สาม ชั่วโมงรู้ผลทันทีนะครับ มาดูกระจกด้านข้างนะฮะ ตัวนี้ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็ที่สำคัญมี Honda Lane Watch ด้านล่างมาให้นะครับ เป็น Lane Watch นะฮะ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ ตรงชายสเกิร์ตของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นในเรื่องของตัวโครเมียมและชุดกันรอยที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ชุดโครเมียมก็ตกแต่งเข้ามาเมื่อเปิดประตูครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะทั้งสองทั้งสี่บาน <coughs> ขออภัยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง กระจกแท้เดิมโรงงานจะต้องมีคำว่า Honda ตัว H นะฮะตรงกลางนะครับบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ ใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับ คุ้มค่าสุดๆนะฮะวันนี้ผมรีวิวรถคันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ครับ เป็นสาขาที่เปิดใหม่ ว่างๆเสาร์อาทิตย์ที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะฮะพี่ๆทุกท่านเข้ามาดูรถนะฮะที่เพชรยนต์สาขาใหม่ของเรานี่ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะครับ นี่จอดอยู่ตรงนี้มีทั้งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ D segment Eco Car นะครับ พี พี วี แบบนี้ รถตรงรถตู้มีหมดนะฮะ หรือจะเป็น Type SUV Corolla Cross Yaris Cross จอดอยู่ตรงนี้ทุกคันมีหมดนะครับ ใครที่สนใจรีบติดต่อหาผมได้โดยตรง ด้านหลังนะครับ จุดในเรื่องของตัวรับสัญญาณครับ ได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะฮะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้แบบครบเซตยาวๆ ใหญ่ๆนะครับ ไฟท้ายได้ Full แอล อี ดี Light Guiding ตกแต่งด้วยเส้นสายที่เป็นโครเมียม มีโลโก้ H ตรงกลางนะฮะ ยาวจากซ้ายไปขวา เขาเรียกว่าคาดเอวนะครับ คาดเอวจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ CR-V ชัดเจน โลโก้ iVTEC นะครับ มีในเรื่องของไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุด ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ แต่มีกล้องถอยมาให้ ระบบความปลอดภัยไม่ทิ้ง มีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับ รวมถึงนะฮะทะเบียน หกหนึ่งสามแปด พี่ได้ทะเบียนคันนี้ไปใช้งานเลยนะครับ เปิดมาดูด้านในนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับ เปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าง่าย ๆนะครับ สวยจริงอะไรจริงเลยนะครับ เบาะสามารถพับเรียบได้นะฮะ นอกจากการพับเรียบตรงนี้นะครับ เรายังมีในเรื่องของตัวนี้มันจะเป็นต่างระดับเนาะ มันจะเป็น สอง ระดับ เราก็สามารถกลับแก้ได้นะครับ ปรับจากตัวนี้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ นี่มิติตัวรถวางของได้หมดเลย ขนของได้ประมาณ เจ็ดร้อย ลิตรนะครับ เหมือน หนึ่ง ตันพอดีนะครับ โช้คขึ้นสุดลงสุดนะฮะ ตัวนี้นะครับ เปิดไฟฟ้าได้ง่าย ๆ ชนิดที่ว่าเหมาะแล้วก็ไม่ได้สูงมาก ให้ผู้หญิงขับขี่ได้นะครับ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดแบบนี้ครับ ไม่อ้านะฮะ ได้ในเรื่องของประตูครับ ไม่มีในเรื่องของบุบหรือลักยิ้มแบบนี้เป็น มือเปิดประตูเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดแบบนี้ไม่อ้าแน่นอนนะครับล้อแม็กสวยๆไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาสภาพโดยรวมสวยใหม่แบบนี้ใครสนใจใครหาอยู่ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มที่สุดแล้วนะครับฟันธงให้ถ้าพี่พลาดคันนี้ไปนะครับไมล์แค่ หกหมื่น เนี่ยนะครับที่เหลือไมล์แสนหนึ่งราคา แปดแสน กว่าคันนี้ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับมาดูภายในนิดนึงฮะตัวนี้นะครับได้ในเรื่องของโทนสีนะครับที่เป็นสีดำล้วนๆเลยมีตกแต่งสีบรอนซ์สีโครเมียมเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นมือเปิดประตูครับที่เป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็มีปุ่มปรับลดกระจกครับตัวนี้เป็น one touch หรือว่าเป็นออโต้สี่บานเลย ปรับปุ่มล็อกกระจกปุ่ม central lock นะครับปรับองศากระจกปรับพับกระจกไฟฟ้ามี push start มาให้แบบนี้นะครับมีปรับไฟสูงต่ำแต่เป็น manual นะเปิดฝาท้ายครับจากด้านในได้ด้วยเบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้เบาะหนังเต่งๆตึงๆทรงสปอร์ตนุ่มๆครับมีแอร์แบ็กในเบาะนะเรื่องความปลอดภัยขั้นสูงมีมาให้แบบครบเซต Honda Lane Watch ครับกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ Bucket Seat นุ่มๆหุ้มหนังนะครับสัมผัสได้ในเรื่องของอารมณ์ soft touch soft touch นะตัวนี้ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครบเซตแบบนี้นะครับมาดูภายในนิดนึงนะครับตัวนี้เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่พอสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เสร็จเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตัวนี้หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ได้หน้าจอขนาดใหญ่คุณดูเลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะครับซ้ายมือนะครับเป็นอุณหภูมิความร้อนนะฮะขวามือตรงนี้เป็นเกจน้ำมันขออภัยนะครับขวามือตรงนี้จะได้เป็นเกจน้ำมันนะครับรวมถึงนะฮะตรงกลางนะครับได้ในเรื่องของตัว เลขไมล์นะครับมาให้เสร็จสับเรียบร้อยพวงมาลัยหุ้มหนังครับไม่มีช้ำเดินได้ด้วยเส้นสีเทาแบบนี้นะครับมีปุ่ม multifunction ครับต่างๆให้ครบเซตนะครับมีเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายครับแล้วก็มี cruise control ให้นะฮะหุ้มหนังมาสบายมือแน่นอนครับตัวนี้นะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหน้าจอ touch screen มีมาให้ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ touch screen ง่ายๆเลยนะครับหรือใครอยากจะเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay นะครับผมแนะนำให้ไปซื้อ เอ ไอ Box เข้ามาให้เอามาใส่นะครับประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นนะก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับแอร์นะครับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาชัดเจน เห็นไหมครับด้านบนนี่อ๋อผมชี้ไม่โดนนะฮะขออภัย อุณหภูมิแยกซ้ายขวาชัดเจนครับฝั่งนี้เป็น สิบเก้า เห็นไหมฝั่งนี้เป็น ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสามนะฮะนี่การปรับง่ายๆเลยเป็น dual zone ชัดเจนนะนะครับชัดเจนใครร้อนใครหนาวก็ปรับกันไปนะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันนะฮะรวมถึงด้านล่างลงมามีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกปรับใช้นะฮะสวยจริงนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะฮะเกียร์ออโต้ครับมีเห็นไหมฮะมีโหมดต่างๆฟังก์ชันต่างๆมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับครบเซตนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ถึงสองช่องที่วางของต่างๆที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ช่องเยอะมากเลยนะครับ ช่องเยอะมากแล้วก็ที่พักแขนนุ่มๆเลยนะครับ bucket seat แบบนี้นะครับ ในเรื่องของตัว คู่มือสำเนารถจะอยู่ในนี้เช็คให้นะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ ขออภัยนะ ขอแพนกล้องใหม่ เสา A นะครับ ด้วยความเป็นสีเบจทำให้ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury มี A-back อยู่ในเสาแบบนี้นะฮะ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้นะฮะ ม่านบังแดดมาพร้อมกับไฟกระจก ส่องให้แบบนี้นะครับ แม่บ้านชอบแน่นอนครับ แต่งนงแต่งหน้าในรถครับ ไฟติดปกตินะครับ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น พี่ย้ำเลยนะ ไมล์หกหมื่นใครได้คันนี้ไปนะครับ โคตรคุ้มนะฮะ โคตรคุ้ม อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของอีกอันนึงนะฮะ คุ้มที่สุดเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สภาพโดยรวมแบบสวยจัดนะครับ สวยจัดน่าใช้นะครับ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มจุดสุดๆ นี่เห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับก็มีเบาะนี่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะที่นั่งตอนสอง มันมีสองและสาม สามารถพับเรียบและขนของได้ มีแอร์ตอนหลังให้ นอกเหนือจากตรงนั้นนะฮะ คนด้านหลังไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมีแอร์ให้ตรงนี้นะฮะ นี่สามารถปรับความเย็นได้ปกติด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่าง ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้าน ไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับ นี่คือสภาพภายในโดยรวมเนาะนะฮะ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ รีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรง ช้าอดระวังโดนติดจองและจะเสียดายนะครับ พี่มาดูก่อนพี่จะบอกว่าไม่เป็นไรถ้ามันจะเป็นของเรารถมันก็เป็นของเราจริงๆคำพูดแบบนี้คือพี่ไม่ได้อยากได้จริงๆนะครับ เมื่อไหร่ที่พี่อยากได้จริงๆ พี่ต้องโทรหาผม ถ้าพี่จะมาดูกลับมาดูอีกทีนึงนะครับ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยรถไปแล้วเขาไม่รอพี่หรอกนะครับ อะไรที่จะเป็นของพี่ก็คือพี่ต้องซื้อครับ ไม่ใช่ว่าดวงนะฮะ ก็คือพี่ต้องควักเงินซื้อเลย พี่เห็นแล้วพี่ถูกใจพี่ต้องซื้อ ไม่ใช่ถูกใจและรอดูว่าเขาจะเลือกเราไหม รถมันไม่ได้เลือกเรานะฮะ รถต่างหากนะครับที่เลือกคนนะครับ คนน่ะไม่ได้เลือกรถนะฮะ เวลาพี่จะซื้อพี่ซื้อเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้คันนี้รีบเข้ามาจัด เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องแล้วก็ดูโครงสร้างกันต่อ นี่คือห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรนะฮะ ไอ วี เทค กำลังแรงม้านะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า บอกเลยว่าแรงเอาเรื่องขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ได้เกียร์อัตโนมัติครับ ซี วี ที นะครับ จุดเด่นคือแรงดี แต่ไม่กินน้ำมันนะครับ ไม่มีเทอร์โบ ไม่มีไฮบริด ดูแลง่าย และไม่จุกจิกขับนุ่มเข้าโค้งสบายนะฮะ ใช้งานในเมืองก็ได้หรือเดินทางไกลก็สบายครับพี่ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดนะฮะ สภาพโดยรวมไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ เคมีภัณฑ์ต่างๆครับ อยู่ในระดับปกติแบบนี้ ใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าจริงๆนะฮะ ซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับ แบตเตอรี่ถ้าเกินสองปีเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ รวมถึงผมมีการรับประกันหลังการขายให้นะครับหนึ่งปีเป็น warranty ตัวรถครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องเกียร์นะฮะ ใครอยากได้นะจัดเลย ตรงเบ้าโช้คนะฮะ ไม่มีในเรื่องของการถูกขันไขขยับ นะฮะทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งสภาพโดยรวมสวยแบบนี้จัดได้จัดครับไม่อยากให้พลาดใครพลาดคันนี้ไปถือว่าพลาดเลยไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน จุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟแท้หน้าเดิมโรงงานแน่นอนครับตัวนี้ได้เป็นของสแตนเล่ซัพพลายเออร์รุ่นนี้เป็นของสแตนเล่นะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับไฟแท้เดิมโรงงานฮะสแตนเล่ชัดเจนนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างเหลี่ยมสันนะฮะฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มี บิดเบี้ยวนะครับรวมถึงซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนบล็อกเดิมโรงงานแน่นอนนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยได้ความเดิมนอกเหนือจากความเดิมแล้วได้รถคันที่คุ้มค่าใช้งานได้อีกเป็นสิบปีเลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเนี่ยครับเลขไมล์น้อยจริงๆนะฮะได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับเห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ใครอยากได้คันนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะฮะตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำนะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเห็นไหมฮะ นี่จุดแจ้งเตือนลมยางครับมีทั้งไนโตรเจนแล้วก็ตัวลมธรรมดานะครับรวมถึงนะฮะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ด้านข้างด้านหลังด้านหน้าโอ้โหไม่มีรอยชนนะพี่นะตรวจพบเจอนะฮะนี่คีบ robot ยังอยู่เลยนะครับคีบ robot ยังมีอยู่นี่คือสภาพรถเดิมถ้าคันไหนไม่มีคีบ robot นะฮะแสดงว่ารถคันนั้นอาจจะไปแต้มสีและทำไมถึงแต้มสีล่ะพี่อ่าพี่ก็ต้องลองไปคิดดูอีกนะทำไมถึงไปแต้มสีทำไมถึงต้องทำสีตรงที่ว่ามันไม่มีสีก็คือหนึ่งเลยโดนชนมาถึงโครงสร้างนะครับแล้วก็วิธีดูอีกทีนึงนะตัวนี้นะครับหัวน็อตทุกจุดนะด้านหลังไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับจุดเชื่อมต่อนะครับต่างๆเนี่ยตะเข็บต่างๆเนี่ยดูดีๆนะครับ ดูดีๆเลยนะครับพวกตะเข็บพวกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าพี่ไปเจอว่ามันขึ้นขึ้นสนิมอ่ะโอ้โหพี่ถอยออกมาให้ห่างนะครับถอยออกมาให้ห่างนั่นคือโดนชนถึงโครงสร้างมาแล้วนะครับไม่สามารถทำให้มันเป็นเหมือนเดิมได้นะนะฮะนี่คือสภาพสวยสภาพโดยรวมนะครับนี่ จุๆเลยอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ผมปานเพชรยนต์นะฮะยินดีให้บริการและวันนี้ผมก็ย้ายมาอยู่ที่สาขาใหม่สุวินทวงศ์แล้วนะครับสุวินทวงศ์แล้วนี่สวยๆแบบนี้ใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มค่าจริงนะครับคุ้มค่าจริงๆนะฮะสภาพโดยรวมสวยมากนะครับสนใจรีบติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงนะคันนี้นะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Honda CR-V นะครับ มีในเรื่องของ ความปลอดภัยขั้นสูงถุงลมนิรภัยหกจุดนะครับกล้องถอยหลังมุมกว้างนะฮะระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี ระบบความควบคุมการทรงตัวนะครับระบบลงทางลาดชันมีเบรกโฮนะครับสามารถ ขับได้ทุกเส้นทางและมั่นใจนะครับผมแล้วก็นะครับตัวนี้ก็รถคันนี้เป็นรถมือเดียวแท้ๆเลยนะมีประวัติเข้าศูนย์ครบไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะสภาพดีภายนอกเดิมภายในไม่โทรมมีไม่มีเบาะขาดนะครับแล้วก็มีคู่มือและกุญแจสำรองครบพร้อมใช้งานทันทีนะครับราคาใหม่ป้ายแดงคันนี้ขายรุ่นนี้ขายอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทหนึ่งล้านสี่แสนนะฮะแต่วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับในราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับราคาหายประมาณ หกแสน กว่านะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องมีเงินก้อนก็ออกรถได้ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเอกสารครบอนุมัติไวได้รถไวภายใน สามสิบ นาทีนะครับถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ขับดีไม่จุกจิกภายในกว้างนั่งสบาย CR-V สองจุดสี่ E Management ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับรถมือเดียวเลขไมล์แท้นะฮะสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับได้ทันทีรีบติดต่อเราได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะใครสนใจนะครับเข้ามาหาผมได้อย่าลืมนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ